ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาดูพามาดูนะผมไม่ได้ดูหรอกผมดูอยู่แล้วจะพาท่านมาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับติดถนนตรงนี้เลยอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละนะครับ2ไร่2งานกับอีก60ตารางวา2ไร่2งานกับอีก60ตารางวาโฉนดคุดแดงด้วยนะโฉนดผืนเดียวนะครับ ถนนนี้เพิ่งลาดยางใหม่นะผมอยู่ที่อำเภอบางปะม้านะครับจังหวัดสุพรรณบุรีแปลงนี้นะห่างจากกรุงเทพนะประมาณสัก87กิโลผมจับข้อมูลจาก GPS อ่ะนะ87กิโลนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็10กว่าเมตรอ่ะนะนี่ตรงไปนี่ก็คือไปเส้น340ที่มาจากกรุงเทพอ่ะ ตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งไปอำเภอสองพี่น้องนะครับไปทางนครปฐมได้มันไปได้หลายทางแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะผมเคยมารีวิวเต็มๆแล้วใครสนใจคลิปเต็มเลยนะครับก็ add ไลน์ได้เลยนะ @BOY เลข8พิมพ์เครื่องหมาย at sign ก่อนนะ @BOY เลข8นะครับ เบอร์โทรผมก็ 0983875209 ที่ที่ผมจะพามาชมดูง่ายๆนะครับ เห็นเสาไฟป่ะ เสาไฟอันนี้นะครับหน้ากว้างประมาณ30เมตรนะครับหน้ากว้างเนี่ย30เมตรแล้วก็ลึกลงไปเนี่ยตกประมาณ100กว่าเมตรนะครับ100กว่านะ ถนนนี้เพิ่งทำใหม่น้ำไฟพร้อมนะครับแล้วก็อยู่กลางชุมชนคำว่ากลางชุมชนหมายความว่า เดี๋ยวมองรถก่อน เห็นไหม เห็นบ้านคนป่ะ ข้างหลังที่ผม ขับรถมาเนี่ยมีแต่บ้านคนทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นนะจากเสาไฟต้นนี้ เนี่ยต้นนี้นะ ตรงลงไปเนี่ย100กว่าเมตร มันจะมองยากนิดนึงว่าเพราะนาเนี่ยมันเป็นผืนใหญ่นะครับแต่โฉนดเขาแยกกันหมดแล้วล่ะ เข้าไปเนี่ย100กว่าเมตรแล้วก็หักไปชนคันที่ตรงนั้นแล้วก็เลาะมาชนถนนตรงนี้ ราคาก่อนนะหมดเนี่ยเกือบ3ไร่เนี่ย 1.79 ล้าน 1.79 ล้าน นี่ครับนี่คือราคาของแปลงนี้ต่ำกว่าถนนก็ประมาณสัก1เมตรละกันเขาเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวไปนะเก็บเกี่ยวข้าวไปได้ไม่นานเห็นไหมรถวิ่งอ่ะ เห็นไหมฮะ เส้นนั้นนะเส้นจากสุพรรณไปสองพี่น้องนะครับ ผมบอกท่านแล้วนะ บอกท่านว่าเสาไฟนี่คือเขตนะตีนเขตมันอยู่ตรงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นผมใช้เสาไฟเป็นตัวอ้างอิง แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงไปนี่ไปทางสุพรรณได้นะครับ87กิโลก็ขับรถชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับผมจับจากเซ็นทรัลเวสเกตนะจุดอ้างอิงที่ผมพูดอยู่ตลอดนะครับ น้ำปี54ก็ไม่ได้ท่วมนะปิ่มๆไม่เฉยนะครับนี่มันมาถึงตรงนี้เดี๋ยวให้เดินไปก่อนข้างๆก็เป็นบ่อปลานะก็เป็นบ่อปลาบ่อกุ้งเนี่ยนะครับ เป็นบึงเลยเห็นไหมล่ะบางคนชอบน้ำก็จะเหมาะเลย ถนนนี้ไม่ได้อยู่ในที่เรานะไม่ได้อยู่ในที่เรา เห็นเสาไฟป่ะ นั่นแหละมุมที่ประมาณ30เมตรได้นะครับแล้วก็ลึกไปประมาณ100เมตรได้100กว่าเมตร เนี่ย ผมให้ดูนี่ เป็นบึงอ่ะจริงๆมันคือบ่อปลาแหละแต่เป็นบึงขนาดใหญ่อ่ะ ใครที่ชอบมา ปลูกบ้านนะมาถมที่นะปลูกบ้านหลังสวยๆนะโอ้ท่านดูรถข้างหลังนี่ เห็นไหมฮะ ผมเงียบให้ท่านดูรถก่อน รถเยอะครับเส้นนั้นรถเยอะเห็นไหม ข้ามทะลุไปหน่อยเดียวก็ถึงตรงนั้นแล้วนะครับ เนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่ผมเรียกบึงแล้วกันเป็นบึงบ่อปลานะครับอย่าไปตกปลากันนะใครมาแถวเนี้ยนะครับเขาเลี้ยงปลาไว้นะครับ เนี่ยนะความกว้างเรารู้แล้วนะความลึกก็ตรงไปนะครับตรงไป ผมซูมมันก็ได้ ดูนะฮะ เห็นหลักไหม นั่นน่ะคือหลักมุมนะครับ วันนี้ไม่เดินครับ <laughs> วันนี้เดินยากเจ็บขาครับเนี่ยตรงเข้าไปถนนนี้ไม่ใช่ของเรานะครับเราติดถนนด้านเดียว อ่ะมองทะลุไปนะเห็นโรงงานไหมเป็นโรงมันไม่ใช่โรงงานหรอกมันเป็นโกดังโชว์รูมเห็นไหมเห็นบ้านคนไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ย จุดเด่นคือข้างหลังคือถนนเส้นที่หลัก2เลนนะแต่เป็นเส้นหลักเลยนะครับส่วนเส้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นเส้นรองนะเขาเพิ่งมีการ เทคอนไม่ใช่คอนกรีตเทแล้วยางมะตอยซ้ำเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ไฟฟ้าประปาพร้อม มีรู้สึกจะมีไฟเบอร์ด้วยนะ fiber optic นะครับไฟ Wi-Fi อะพูดง่ายๆนะอินเทอร์เน็ตเอาพูดง่ายๆนะครับ นี่ ให้ดูโดยรอบข้าง ส่วนข้างๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นบึงบัวเป็นท้องนาท้องไร่ ปลูกบ้านได้สบายอะฮะแล้วไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยวนะถ้าน้องมาขับรถสำรวจดูนะครับผมบอกแล้วนะครับ เบอร์ผมก็ 0983875209 นะครับ คลิปนี้ท่านหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะทำไมผมไม่เดินมันมีคลิปเต็มแล้ว add ไลน์มาแล้วกันครับเดี๋ยวให้ชมคลิปเต็มนะครับข้างหน้านี่นะท่านด่าให้เตียนเลยนะด่าให้เตียนปุ๊บก็โล่งถมดินน่ะแล้วแต่จะไปขุดดินข้างหลังมาถมข้างหน้าปลูกบ้านยังได้เลยนะครับดินก็เฉลี่ย ไร่หนึ่งสูง1 เมตรอะประมาณสักแสนกว่าบาทนะครับ เหมานะอันนี้ราคาเหมานะ เนี่ยบรรยากาศก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นแมงปอไหม บินกันเต็มท้องฟ้าเลยอะ มันอึมครึมครับฝนมันจะตกก็ไม่ตกนะ ครับเพราะฉะนั้นลองดูราคานี้แทบไม่ได้ลดแล้วนะถ้าใครไปดูคลิปเก่านะมัน1.9 ล้านกว่านะทีนี้มันผ่านมาประมาณเดือนกว่าเจ้าของก็อยากจะรีบขายเขาก็ลดราคามาแค่นั้นเองนะครับ คลิปเก่าเนี่ยเอาไม่เชื่อนะ add ไลน์ผมมานะครับแล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปที่ผมมาครั้งแรกให้ดูนะครับเมื่อเดือนกว่ามันยัง 1.9 กว่าเลยนะครับอันนี้มา 1.79 ลดลงมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านจะต่อแล้วต่ออีกนะครับผมเจอบ่อยไงต้องพูดดักคอไว้ก่อนบางคน เห็นแว็บแรกต่อจะซื้อจริงต่อมาชมที่ต่อจะรังวัดต่อจะโอนที่ที่สำนักที่ดินที่จะ วันโอนก็ต่อ 5-6 รอบอะครับมันเลยไม่จบเพราะฉะนั้นมาชมที่ก่อนต่อแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจแปลงนี้ก็ มาจำได้นะมาชมแล้วมาจำ 20,000 15 วันโอนนะครับ จุดเด่นของแปลงนี้คือมันอยู่ใกล้กรุงเทพจุดเด่นของแปลงนี้คือมันอยู่ในชุมชนจุดเด่นของแปลงนี้คือมันติดถนนนะครับมันมีน้ำมีไฟนะครับมีสาธารณูปโภคจุดเด่นของแปลงนี้คือ อยู่ในชุมชนก็จริงนะครับแต่ นะฮะมันไม่ได้เป็นชุมชนติดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอยู่ส่วนข้อเสียคือมันต้องถมนะครับประมาณ1 เมตรอ่ะไม่รู้เป็นข้อเสียหรือเปล่านะประมาณ1 เมตรอ่ะนะครับมันจะ perfect มันเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ จุดเสียอะไรกัน หนึ่งมันถมที่แล้วกันเอาง่ายๆอะฮะน้ำไฟไม่ใช่ข้อเสียอะไรอีกอะ ก็มีประมาณนี้แหละครับราคาเหรอราคามันประมาณนี้แหละครับลองมาเช็คดูนะครับบางคนนะผมเห็นบ่อยนะครับผมเจอบ่อยรู้แล้วนะสมมตินะจะไปซื้อที่สมมติเขาบอกขายอยู่100 บาทนะครับท่านก็ขับรถตะเวนไปจอดกินข้าวแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกอ๋อไร่ละแค่30 บาทเองนะครับท่านก็โอ้โห ทำไมที่นั่นเขาขาย30 บาททำไมมาขายชั้น100 บางทีข้อมูลไม่ละเอียดนะครับไอ้30 บาทอะ100 ไร่ครับขายยกแปลง100 ไร่นะครับแล้วเข้าไปลึกอีก 10-20 กิโลนะครับแล้วก็มาเปรียบไอ้แปลงที่เขาขายอยู่ทำไม100 บาทอะไรอย่างเงี้ยนั้นแปลงใครมันไม่เหมือนกันแปลงใครแปลงมันอย่างเช่นแปลงเนี้ยขาย100 บาท ข้างๆเขาอาจจะขาย300ก็ได้นะครับมันไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ความพึงพอใจของระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับก็เลยบอกไปก่อนนะครับมันราคาประเมินมันใช้ไม่ได้หรอกครับ ราคาประเมินใครจะซื้อขายล่ะมันเป็นการประเมินที่ บางทีมันความเป็นจริงมันซื้อขายไม่ได้อะครับก็ต้องบอกอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น ลองมาเช็คข้อมูลอยู่ก่อนนะครับมันไม่เหมือนรถยนต์นะสมมติรถเนี่ยผมซื้อผมใช้เชฟอยู่เนี่ยราคามันคงไม่บวกลบกันมากหรอก100โชว์รูม200โชว์รูมเนี่ยขับรถตะเวนไปมันไม่ต่างกันมากมันต่างแค่ของแถมกับส่วนลดราคาตั้งพอๆกันแต่ที่ดินเนี่ยติดกันตรงข้ามกันราคายังเทียบกันไม่ได้เลยนะครับมันอยู่ที่หลายๆเหตุหลายๆปัจจัยและหลายรูปทรงนะครับ นะอันนี้ก็คือบอกกล่าวไว้ก่อน อ่ะโอเคแปลงนี้ใครสนใจก็ลองดูนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ขอกราบลานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนนะครับใครอยากได้แปลงในชุมชนก็ลองดูเป็นทางเลือกไม่ได้บอกว่าแปลงนี้ดีที่สุดแต่บอกว่าแปลงนี้คือทางเลือกเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเป็นประโยชน์กับท่านแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วแปลงนี้อยู่ที่ บ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้นะท่านจับแล้วกันอบต.วัดดาวอ่ะแล้วบวกไปสัก3 กิโลอ่ะอบต.วัดดาว นะครับ ตำบลวัดดาวนะครับ อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี อ่ะโอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับ ใครเจ็บป่วยก็อยู่ก็ขอให้หายเจ็บหายไข้แล้วกันใครเป็นหนี้อยู่ขอให้หมดหนี้ใคร ทุกข์ร้อนอยู่ขอให้มีแต่ความสุขสบายใจนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณมากสวัสดีครับ